ปลาสลิดกรอบมาก แล้วน้ำยำก็ดีมาก
ก็เหมือนเดิมไม่เปลี่ยนแปลง รสชาติกลมกล่อม สวัสดี
อะไรดีวันนี้นะตอนนี้
พามากิน ร้านเด็ดในเชียงใหม่ ร้านแรกที่เรานั่งจุ้มปุ๊กกันอยู่ตรงนี้คือข้าวต้มย้ง
ร้านข้าวต้มย้งเราได้คิวที่เท่าไหร่ยังไม่รู้เลย
คิวไม่รู้เลยค่ะคิวยาวมากค่ะแม่
เออ
จริงๆมันคือร้านโปรดในดวงใจเราเพราะเรามาเชียงใหม่ทีไรเราก็จะมากินเพราะเราชอบ
แต่
แต่ว่า
แต่ว่ามันเป็นร้านแรกของเราเราก็เลยอยากจะรู้ว่าจะอร่อยสมกับที่เพื่อนเคลมหรือไม่
เออ เดี๋ยวไปดูกันนะคะ
ดู
เราได้อาหารแล้วโอ๊ยขอแกะตะเกียบเลยนะเขาเร็วมากเพิ่งสั่งมากิน
อ่ะเดี๋ยวเดี๋ยวถอดขอถอดก่อน
เมอาอาเริ่มก่อนเมนูแรกอันนี้มีอะไรหอยลาย
หอยลายผัดเต้าเจี้ยว
ผัด เออจะเป็นแบบผัดแบบไม่ใส่น้ำพริกเผาผัดกับโหระพา
อืม
หอยตัวใหญ่แล้วก็สดเพราะว่าอ้าหมดเลยแล้วก็อันนี้เป็นยำปลาสลิดที่เรา
อืม ข้าวผสมไข่เค็ม
ใช้เราสั่งเป็นไข่เค็มด้วย
ยำ อืม อืม
นะแล้วก็อันนี้อันนี้คือหนำเลียบหมูสับใช
หมูสับน้ำเลียบ อืม่
แล้วก็ อันนี้คือกุ้ยช่ายขาวหมูกรอบ
กุ้ยช่ายขาว
อันนี้กระเทียมโทนผัดไข่ แล้วก็อันนี้ยำเก้มไฉ่แล้วก็อันนู้นคือเต้าหู้
เกี๊ยมฉ่าย เต้าหู้พะโล้
เออเต้าหู้พะโล้
อ่ะ
นี่คือแบบ
อันนี้วู่วามสั่งมากบอกแล้วว่าอย่าวู่วาม
วู่วามมาบอกเลย หิว ชิมทีละอย่างของเราเริ่มที่หอยลายก่อน
หอยลาย อ่ะสั่งมาให้เพื่อนหน่อยดูแลเพื่อนนิดนึง
ชิมให้เพื่อนนิดนึง
เพื่อนเพื่อนเพลียแดดทั้งวันเลยวันเนี้ย
เพื่อนโดนแดดไอ้นี้เข้าไปดอกไม้
เพื่อนไม่สู้เท่าไหร่
เค็ม
หอยหอยหอยตัวใหญ่หอยตัวใหญ่ อืมอร่อย
อร่อย
อืมไม่ ไม่ได้เค็มมากนะ
ไม่ต้องกินกับข้าวต้มมันจะพอดี อันที่สองถัดมาอ่ะเดี๋ยวชิมนี้ก่อน
กินน้ำเย็บ
อันนี้คือของโปรดของเรา
หมูสับน้ำเย็บ
หมูสับหนับเลียบ
มาเร็วมาก
อืมดีหอมยากกินข้าวต้มตามเลย อืมพร้อม
ต้องกินข้าวต้ม มันจะเค็มเนี่ยนะ
ดีมาก อร่อยนี่นี่ปลาปลาปลา
เต้าหู้ขาวไม่ใช่กุ้ยช่ายขาว
ไม่ได้ค่ะ
กุ้ยกุ้ยช่ายขาว
อร่อย อร่อยเหมือนเดิมไม่เปลี่ยนแปลง รสชาติกลมกล่อม
อืม รสชาติดีรสชาติกลมกล่อม ไม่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 นิ่มเกินไปไม่กรอบเกินไป
ใช่ ไปที่ไหนเองยำปลาสลิด
อืม ปังปลาสลิด
ปลาสลิดเนี่ย มาเป็นแบบน่าจะเป็นตัวหนึ่งอ่ะแหละแต่เขาก็หั่นแบบตัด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 มาเป็นชิ้นๆอย่างเงี้ยให้แต่คือมันคือตัวหนึ่งอ่ะน่าจะตัวหนึ่งแล้วก็ไข่
ชิ้นใหญ่เนาะ อืม
ไข่คือฟองหนึ่งแล้วก็หั่นครึ่ง
ไข่มาใหญ่มาก แล้วจิ้มจิ้มเพราะว่ามันมาเหมือนกรอบเลยอ่ะเดี๋ยวก่อน
อืมน้ำจิ้มดี
น้ำยำ
ดำดำดี
ปลาสลิดกรอบมากมาก แล้วน้ำยำก็ดีมาก
อร่อย
เผ็ดไม่มากเพราะว่าเพื่อนสั่งเผ็ดน้อยแต่ถ้าเกิดรสจัดวันนี้ก็อาจจะชอบสำหรับคนที่ชอบกินยำ อืม อืม กรอบอ่ะ อืม รู้เลย
ก็เรียมโอนผัดไข่ เขา เขาต้องให้เพื่อนชิม
ทำไมเธอไม่ชิมหรอ
เขากินไม่เป็น
อ่ะเดี๋ยวเราชิมกระเทียมโทนให้ มันมีไข่แดงด้วยนะ ในชามอ่ะ เนี่ยมีไข่แดงด้วย
เออให้มีไข่แดง ไข่แดงเป็นแบบ ลูกหนึ่งเลยอย่างนี้เลย
อืม อร่อย
อันนี้เขาจิ้มไข่เขาไม่จิ้มกระเทียมโทนเพราะปกติกระเทียมโทนมันจะหวานไง
อืมก็เรียก กระเทียมโทนหวานแล้วก็ ผัดกับไข่มันก็เลยเข้ากันอ่ะ
พอดีรสชาติอร่อย
อืม เราไม่เคยคิดเราไม่เคยกินเมนูอันนี้
เออ
อืม
ไปที่ยำยำ
ยำเกี๊ยมฉ่าย
ยำเกี๊ยวฉ่ายเรา
เอาไม่ใช่นี่
ยำยำเดียวกันกับปลาสลิดอ่ะอร่อย อันนี้ก็ดูเหมือนเผ็ดกว่าหน่อยนึง
อืม
เพราะว่า
เพราะว่าเกี๊ยมฉ่าย
ไม่ได้สั่งด้วยเราไม่ได้สั่งเพราะว่าเผ็ด
อืมแต่ว่าไม่เผ็ดมากแต่เราชอบอันนี้มากกว่า
เออ
อืม
เพราะเกี๊ยวฉ่ายอันนี้มันเกี๊ยวฉ่ายน่าจะกับมันหวานเนี่ยเกี๊ยวฉ่ายมันหวาน
อืม มันเป็นรสชาติของเกี๊ยมฉ่ายมันเลยมาผสมมันเลยรสชาติมันไง
มันมีหวานไงมันมีหวานตัดกับเค็ม
แบบก็
อันนู้น
เต้าหู้
เต้าหู้พะโล้
เต้าหู้พะโล้ไม่กินเหรอ
ไม่กิน
อ่ะ เราชอบกินเต้าหู้มากเอาจริง นี่เต้าหู้เต้าหู้ตันมากเนื้อเต้าหู้ตันมากแต่ว่าเราอยากจะชิมรสชาติจากพะโล้ไง คือเต้าหู้ตันอ่ะทำอะไรก็อร่อยเดี๋ยวกินก่อน เต้าหู้อร่อยเต้าหู้ตัน
เขาจะกินแล้วนะ
อ่ะ
เขาไม่ไหวแล้ว
งั้นเดี๋ยว
เขาอร่อยมาก เดี๋ยวกินก่อนแล้วเดี๋ยวค่อยมาสรุป
กินกินก่อน โอเค
ว่า สำหรับเราสองคนแต่ละคนชอบเมนูไหนมากสุดแล้วก็ราคาเท่าไหร่
โอ้ยอิ่มมาก อิ่มมากพูดเลย
พูดไม่ไหวแล้ว
เลือดหมดทุกอย่างเลยอะ
คือ ดูสภาพเหมือนสมรภูมิรบอะดูดิแต่ละอย่างแบบว่า อันเนี้ยถึงขั้นไม่รู้ว่าสั่งอะไรมา
นี่ถ้า ไม่รู้เลยจริงๆ
<laughs> คือแม่งแบบเกลี้ยงมากอะ
แต่กำลังดีกำลังดี
ดูดิเนี่ยไม่รู้เลยว่าใส่อะไรมาเนี่ยอันเนี้ย
น้ำซีอิ๊วทั่วไป
เออ อันอื่นยังพอเหลือแบบว่าเศษซากอะไรทำให้เห็นบ้างแต่สองจานนี้คือแบบเกลี้ยงมาก
กรุบกริบกรุบกริบอ่า อืม
สรุปเมนูที่ชอบก่อน
อืม
โอ้โหเนี่ยได้ยินเสียงเนี่ยร้านเนี่ยสั่งตลอดเวอ่ะคือแบบพวกแบบว่า
อืมพวกแกร็บพวก
food delivery อ่ะ
ลาลามูเออ
ดังตื้อดืดๆกันเนี้ยตลอดเวลาอ่ะพี่เคก่อนพี่เคชอบ
สำหรับสำหรับเรานะเราชอบ
สามอย่างในตนใจมีไหม
เราชอบนี่ปลาสลิดเพราะว่ากรอบมากยำปลาสลิดกรอบมากแล้วก็
ยำปลาสลิด
เอ่ออะไรนะ
ผัด
ผัด ก็กุ้ยช่ายขาวอ่าแล้วก็
กุ้ยช่ายขาว
อ่ะนี่เลยหอยลายหอยลาย
หอยลายผัดเอ่อหอยลาย
หอยลายผัดซีอิ๊วเอ้ยเต้าหู้เต้าหู้
ใส่ ไม่ใช่
เต้าเจี้ยวหอยลายผัดเต้าเจี้ยวเต้าหู้มาจากไหนวะ
เออหอยลายเต้าเจี้ยวเออ
อิ่มมาก ใจจริงก็ชอบอันเนี้ย
เออ
เหมือนกันโอ้ยเยอะเลยชอบทุกอย่างเธอเลย
เออ เออ สำหรับเรานะ สิ่งที่เราชอบสุดก็ยังคงเป็นเมนูเดิมที่มากินทุกครั้งก็คือ ก็คืออันนี้หมูสับหนังเลียบ อร่อย บอกเลยคือไม่งกหนังเลียบอะผัดแห้งๆดีโคตรดีสองคือ กุ้ยช่ายขาว สามเนี่ย เราให้ยำปลาสลิด มันคือสามเมนูที่มาทุกครั้งแล้วต้องมีอยู่ในบนโต๊ะ
ใช่ เราเรียกเช็คบิลเลยไหม
เดี๋ยวเรียกเช็คบิลดีกว่า
จะได้รู้ว่าค่าเสียหายวันนี้เท่าไหร่น้องขาเช็คบิลด้วยนะคะ
เดี๋ยวมาดูว่าค่าเสียหายเท่าไหร่
เก็บตังค์นะคะ
จ้ะ
ค่ะ
น้ำเปล่ามีขวดเดียวนะคะ
ค่ะ
คนเดียวค่ะ
ทั้งหมด สี่ร้อยห้า บาท สี่ร้อยถ้วนค่ะ
โอเคค่ะขอบคุณนะคะ ขอบคุณนะคะ
ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณค่ะไม่อยากเชื่อเลยใช่ปะ
อืม
กับข้าวที่สั่งไปทั้งหมดเนี่ยเจ็ดอย่างนะ
อืม
ทั้งหมดเนี่ยเป็นเงิน สี่ร้อยบาท กินสามคนน่ะ
อิ่มมากจุกๆมากอืม
หัวละร้อยสามสิบกว่าบาทนิดๆกับข้าวเจ็ดอย่าง
อืม
เอา มากิน
ก็ถ้าได้มีโอกาสมาเชียงใหม่ถ้าอยากจะลองกินข้าวต้มอร่อยๆนะก็ลองลองมาทานกันดู
เออ
วันนี้เดี๋ยว
เดี๋ยวเราค่อยไปดูว่ามีร้านไหนต่อหลังจากนี้ที่เราจะไป
ใช่ ใช่ เออเราไปก่อนตอนนี้เพราะว่าเหมือนมีคนมาต่อคิวเยอะสงสารเขาเรารีบไปดีกว่า
ต่อคิวคิวเยอะ ไปไป เราไปแล้วเดี๋ยวคนอื่นเขาจะได้มานั่งต่อ
นี่เธอ อันเนี้ยอยากอยากจะบอกว่ามันไม่ได้
ฮะ
อยู่ในที่เราอยากจะกินนะแต่ว่า
เขาเรียกแถมแถม
เออแต่ทีเนี้ยคือคนเยอะมากแล้วแบบ
คือเมื่อกี้กินข้าวต้มย้งใช่ปะ
อืม เดินผ่าน
แล้วเดินผ่านตอนก่อนจะถึงร้านข้าวต้มย้งอ่ะ
อืม
ร้านเนี้ยเฮ้ยทำไมคนเยอะวะ
อืม
ก็เลยคุยกันว่าเราต้องกิน
เออเราต้องเราต้องโดนอ่ะเราต้องได้ลองอ่ะเพราะว่าเราไม่ได้มีโอกาสมาเชียงใหม่กันบ่อยๆไง
ใช่ใช่ เออ
เออเราต้องมา
มันชื่อร้าน
โต
และสด
เออโตและสด
เออขายอะไรอยากรู้อะเนี่ยมันคือขนมปังนึ่งสังขยา นมร้อนเนี่ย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 มีนมร้อนมาแก้วหนึ่งเนี่ยสิบห้าบาทนมร้อนนะสิบห้าบาท
อืม อืม อืม
แล้วเราก็สั่งขนมปังนึ่งสังขยาใบเตยชุดหนึ่ง
มัน
สามสิบห้าบาท
น่าจะเป็นไฮไลท์เพราะว่าตัวใหญ่
อันเพราะว่าเออน่าจะเป็นไฮไลท์เพราะว่าดูในเมนูดิมันเด่นมากอ่ะแล้วคือตัวใหญ่สุดเลย แล้วเราก็สั่ง
ปังเย็น
ปังเย็นน้ำแดง แล้วก็ไมโลเย็น
อืม
อ่ะทั้งหมดสี่อย่าง
แต่คือ
ไม่ได้หิวหรอกนะ
แต่คือเมื่อกี้เรากินข้าวมาแล้วนะเออแต่ว่าเราก็ไม่เป็นไร
แล้วก็เมื่อกี้อิ่มมากอ่ะ
เพื่อที่
ของมันต้องกินนะเนาะ
ถูกมันจะต้องกินมันต้องได้กิน โอเคเดี๋ยวรอก่อนนะ
เดี๋ยวมาดูเดี๋ยวรอสิ่งที่สั่งไป
อืม
แล้วมาแล้วเป็นยังไง ขนมปังสังขยาอะที่อร่อย มันจะต้องแบบสังขยาละให้อันเนี้ย
ให้มาเยอะ
ดิบ ดิบลงไปแบบ
ใช่
ดิบมิดด้ามอ่ะโอ้ยดูสิ ขออนุญาตนะมันอาจจะไม่เรียบร้อยสำหรับคนอื่น
ได้ไหม
สังขยา หอมอร่อย
เฮ้ยขนมปังนุ่มมาก
ดีขนมปังนุ่ม เฮ้ยเข้าใจแล้วทำไมคนเยอะ
เกือบไม่ได้กินแล้วใช่ไหม
โคตรดี หอม
เออเออหอมใบเตย
หอม
อืม
นุ่มนวลละมุน
อืมอร่อย
อืม ละมุน
คิดถูกมากที่แวะเข้ามาแม้ว่าเราจะอิ่มแล้วอืม
เออคิดถูกจริงๆมาเชียงใหม่นะไม่รู้รอบนี้เท่าไหร่แล้วไม่เคยกินร้านเนี้ยข้างหลังเราเนี่ยคือสาธารณสุขเชียงใหม่ร้านอยู่ตรงข้ามกัน
อยากให้เห็นสังขยาชอบสังขยาแบบนี้มาก คือบาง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 ที่อ่ะสีเป็นแบบนี้นะแต่ว่าพอจิ้มเข้าไปอ่ะหวานนำหรือว่าอะไรเงี้ยแต่เนี้ยละมุนเข้ากันหมดเลยอ่ะ ชอบ
ดี
ซื้อกลับบ้านปะ
คุณไปห่อกินตอนไหนวะ
นี่นี่นี่กินนมก่อน
นมนมนม นมสดร้อน
อืม เรารอไมโลนะ ก็นมก็เป็นนม
นมแหละนมแหละไม่ใช่ว่าไม่ดีแต่คือนมจืดไงไม่รู้จะ
อันเนี้ย คือมันนมจืดเออ
คือเราจะสาธยายรสชาติไหนๆอ่ะมันคือนม
ใช่มันก็คือนมอ่ะมันก็คือนม
ขอบคุณค่ะ
ไมโลเด็กตอนแบบเยาว์วัยของเรา
เออ นานมากแล้วนะเนอะอันนั้นอะ
เดี๋ยวเราชิมนะเพราะว่าเรา
สายสายสายไมโล
ไมโลเด็กเลยอ่ะ
ใช่เลยค่ะ
อืม ไมโลเด็ก น้ำแข็งแบบเนี้ยชอบมาก ไม่มึงไมโลเด็กอ่ะ
อืม ไมโลเด็กจริงๆมันคือไมโลที่เรากินตอนประถมอะ
อุ้ยมาแล้วมาแล้ว
มันคือปังเย็นน่ะจะดูดิ
เธอเธอเธอเราเราเราประทับใจไมโลมากเราว่า
เฮ้ยไมโลอร่อย
ตอนแรกเราเสียใจเพราะว่าตอนขามาเราอยากกินไมโลที่นครสวรรค์ใกล้ๆกับร้านอะไรนะเจือเออสักอย่าง
เออต้มในเจือ
คือมันอร่อยมากจริงๆแต่อันเนี้ยเราก็มาเจอที่เราชอบ แล้วพอไมโล อืมอร่อย
ปังเย็น
ปังเย็นอ่ะ
มันคือปังเย็นน้ำแดง
เอาให้มันตัวแตกกันไปเลย อย่าได้แคร์อะไรทั้งสิ้น
เดี๋ยวเอาน้ำแข็งลงโอ้น้ำแข็งปั่นละเอียดมากไม่มีเกล็ดๆเลยนะปั่นละเอียดแบบ พร้อมดูดอ่ะ คือเอาหลอดจิ้มแล้วดูดขึ้นได้เลย
เย็น
เย็น
ก็
ปังน้ำแดงก็คือปังน้ำแดง
อืมก็เป็นปังน้ำแดงน้ำแข็งละเอียดมากอ่ะ
โคตรละเอียดน้ำแข็งถึงบอกไงว่าน้ำแข็งอ่ะ
อืม
เหมือนกินน้ำปั่นแบบปั่นละเอียดเหมือนแบบเอาหลอดจิ้มแล้วดูดได้เลยอ่ะ
อืม
คือไม่มีเกล็ดๆอะไรใดๆ
ใช่แล้วแบบละเอียดเลยอ่ะ
ละเอียดกริบก็ดี
อืม
อันนี้ก็ดี
อืม
ก็คือเป็นดีแบบเบสิก
อืม
แต่ถ้ามาแล้วกินนะต้องสั่งอันนี้
ต้องสังขยา
สังขยาเนี่ย
แล้วก็ไมโล
เออ ค่าเสียหายหรอ อันเนี้ยปังเย็นเนี่ยห้าสิบบาท
อ่ะ อันนี้สามสิบห้า
อันเนี้ยสามสิบห้าบาท
อันนี้ยี่สิบห้ามั้ง
นมเนี่ยสิบห้าบาทเออ
อ่าอันนี้ยี่สิบห้า
นั่นแหละอันนี้เป็นนอกเหนือเขาเรียกว่าแถมให้
ใช่
เราเจอกันใหม่อีกทีนึงว่าจะกินอะไร
เป็นกำลังใจให้พวกเราที
ใช่ที่ช่องอะไรด
่ อะไรดี
ี กด subscribe กดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งด้วย
Subscribe กดกระดิ่ง เป็นกำลังใจให้เรานะขอร้อง
please